ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานเครื่องสีข้าวเศรษฐีรวงทองขอนแก่นนะครับ ได้ออกมาเยี่ยมพี่น้องที่บ้านหัวดง ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ มากับทีมงานที่เก่านั่นละ ช่าง สส. คนรูปหล่อเมืองอุดรนะครับ กำลังอธิบายให้ลูกค้าเบิ่งอยู่นะครับ ว่าเครื่องสีข้าวเศรษฐีรวงทองนี่เป็นแบบใดนะครับ เป็นแบบใด พี่น้องเฮาก็พากันเอาข้าวมาสีนะครับนี่ สีให้ฟรีครับ สีให้ฟรีนะครับ มอเตอร์สามแรงนะครับ แล้วก็ข้าวนี่สีครั้งเดียวกระสอบหนึ่งใช้เวลาสีอยู่ 15 นาทีนะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ ได้ข้าวสารนะครับ ได้ข้าวสาร ได้ฮำ ได้ข้าวปายนะครับ บ่มีแกบนะครับ ตอนนี้นะครับ ฮำจะออกทางนี้ บ่ฝุ่นบ่ไงครับ เอาไว้ตรงไหนก็ได้ สีง่ายนะครับ ลูกๆหลานๆเฮาก็สีเป็นนะครับ สีง่ายนะครับ ตอนนี้กำลังสีอยู่ครับ เสียงก็บ่แฮงนะครับ เสียงก็บ่แฮง พี่น้องเฮาสนใจนะครับ ติดต่อ 0812635889 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ